อ้าวนี่เราแยกกัน
อืม อ่ะ โดดไหน
อ่ะ
โดดไหนสักครู่
ได้ มาสามก็ได้ <laughs> ทำไมต้องเสียงหายไปรอบหนึ่งด้วยวะ
กูก็ไม่เข้าใจ ข้างล่างมีรถปะวะ
ซ้ายอ่ะซ้ายไม่เห็นนะ
เอ้าเฮียไม่มีกระเป๋า
ผมได้เป่าสองแล้วลงมาถึง
เอ้าเฮีย
อ้าว
โอ้
เกิดอะไรขึ้น
โหดเกิน
เกิดอะไรขึ้นทำไมเป็นอย่างนั้น
ฮะ
เกิดอะไร
MP5K แม่ง คูณหก
โอ้ ลางไม่ดีแล้ว อยู่ๆพี่เชาได้ของดี <laughs> เพราะว่าลางไม่ดีแน่ๆ <laughs> ทำไมการได้ของดีนี่คือลางไม่ดีเหรอ
ทำไงล่าง ก็มันเป็นอย่างนั้นมาตลอด
ยิงเกมใดได้คูณ8นะ
ไม่ได้ใช้
ต้องพูดเหมือนแก๊งร็อกเก็ตอะลางไม่ดีอีกแล้ว
นี่กูต้องเป็นพวกเดียวกับมันแล้วเหรอ
<laughs> เฮ้ยแก๊งร็อกเก็ตผมชอบนะผมรู้สึกว่ามันเป็น คือโอเคอะมันก็เป็นตัวร้ายอะนะแต่ก็ไม่ก็ชนะไปก็เอาอะไรไม่ได้อะอย่างน้อยมันก็สู้เก่งอยู่นะแก๊งร็อกเก็ตอะเห็นอย่างนั้นอะ
ไม่ในจังหวะที่มันต้องสู้มันต้องสู้กับ ตัวที่โกงกว่าไง
ใช่ใช่ใช่
มันก็เก่งอยู่นะ
เก่งร็อกเก็ตเก่งผมว่า ความสามารถมันล้นเหลือ
มันมีอยู่ตอนที่ว่ามันอยากอะไรนะมันอยากอัพไอตัวโปเกมอนมันอะ
มันมีอยู่ อ๋อไอแมวเดียดเดียดเดียด
เออ ไม่ใช่ไอเนี้ยไอนู่นอีกตัวนึง
อะไรอ่ะมัน
ไอตัว
มีโซนาร์ด้วย
ไอตัวลูกระเบิดมัน
มันมีไข่ด้วย
ไอตัวลูกระเบิดมัน
อ๋อ แต่มันมีอยู่ช็อตหนึ่งอะที่ว่า เขาเรียกว่าอะไรวะที่มันแมตช์ไหนอะที่มันสลับมันกับสลับตัวละครเล่นกันอะ
นั่นแหละหลังจากแมตช์นั่นแหละ
เออแล้วผมอึ้งเลยเอ้ยซาโตชิเอาเดสชนะปิกาจูได้นะ <laughs>
งงอ่ะบอกเลยว่างง
มันมีเทคนิคอยู่
อืม
มันมีเทคนิคอยู่มันบอกว่ามันมีจุดต่างอยู่ถ้าเกิดว่าเหมือนกับจัดเซตอะถ้าจัดเซตนี้เป็นอะเราก็ชนะได้
จะต้องพุ่งชนตอนไหนอะไรยังไง
ใช่
เดี๋ยวนะ
อะไรพี่
อ่า มินิ14นี่ของมึงใช่ไหม
ผมของผมเอง ผมฟาร์มเองข้างล่างนั่นน่ะ เสียงลมมาจากไหนพายุจะเข้าแล้วเหรอ
ใช่ไงบอกอยู่ว่าเสียงลม
โอ้โห เริ่มมืดฝนมาแล้วอะพี่รีบไปดีกว่า
<laughs>
เพื่อนเราลงวัดเหรอ มาทำบุญกันเหรอ
น่าจะ
แล้วก็ออกไปยิงคนเนี่ยนะ
ใช่
ไม่มาฉันจะลงไปฟาร์มนะ ขึ้นขึ้น ลีลา ยิงใส่คูณ4อยู่เดี๋ยวเถอะ ระยะ300เมตรผมมั่นใจว่ายิงโดนจะเข้าวง
มาร์คสิ
ไปทางนี้เหรอ
มาร์คสิไป แบบ ได้ฟาร์มสบายใจหน่อย
ไอ้ยะ
ในวงมีตรงไหนบ้าง
วัดอีกที่ไหมล่ะแต่ว่าน่าจะมีคนลงอ่ะไม่มีที่เลยสบายใจอ่ะโกดอกก็น่าจะมีคนไปแล้วอ่ะ เก็บแถวนี้กันก็ได้ ลงไงวะลืมละ <laughs> เล่นๆเนี่ยลงจากรถไม่ถูกเลยเนี่ย
เกมนู้นมันไม่ค่อยมีขับรถไง
เออ
ทำไมแสงกูมันหายไปไหนนี่
รู้สึกมันมืดๆนะ
เอาเหรอกูนึกว่า
ไม่
กูเป็นคนเดียว
มืดมืดฝนพี่ฝนจะตกมืดฝนของผมก็มืด
เอาเหรอ
ใช่
อืม
ไปโดนรถชน นั่นไม่ขึ้นรถไม่ได้อะกด F ไม่ขึ้นอะ พอกดแล้วตัว F ขึ้นรถหาย <laughs> หายแล้วมันไม่ขึ้นต้องซ้ายเข้าวง โอ้โหมาร์กหนึ่ง
อะไรอ่ะ
<laughs> บ้านแห่งความทรงจำพี่ บ้านที่มีเดินอยู่ข้างหลังอะ
อ๋อสวย
<laughs>
จัดให้
บ้านแห่งความทรงจำ Home sweet home เลยก็ว่าได้บ้านนี้ ไม่เคยบุกมาหาเราตี้เดียว
<laughs>
<laughs> สองตี้ขึ้นตลอดเวลามาแคมป์บ้านนี้ทีไรอะ บางทีเราก็ไปยึดเขาเหมือนกันนะ
ใช่ก็เท่ากับสามตีไงบ้านนั้นน่ะ
ใช่ ใช่ รอบนี้ก็เตรียมตัวเนี่ยไม่มีC4ติดมาด้วยทำไมขึ้นช้าว่าวเกียร์เหรอ <laughs> สับเกียร์ไม่เข้าเหรอ
ใช่ ขับเกียร์ไม่เข้า
มาละบ้านในตำนาน
นั่นไงเห็นไหม
เริ่มเลยมาถึงเริ่มเลย เฮ้ยเต่าสามเก็บอย่างรวดเร็วนี่
อยากได้ยาเม็ดยาน้ำ
โอ้โหผมเอากระสุน
เพียบ
ผมเอากระสุนเหลือๆตอนนี้กระสุนเยอะๆเลย
นั่นไง แม่มีอยู่ใกล้ๆด้วยเว้ย
แล้วเปิดห้องลับไม่ได้ด้วยไม่มีกุญแจ
ใช่ไม่มีกุญแจ
วงต้องถอยหลังนะวงไม่ได้อยู่บ้าน แต่เราอยู่ขอบวง เฮ้ย
โอ้ย
เพื่อนน็อกเพื่อนน็อก เพื่อนน็อก
นั่นไงเพื่อนน็อกน็อกเพื่อนโดนจากตรงไหน
บนเขาอะไม่ใช่ ผมดึงเพื่อนอยู่ผมดึงเพื่อนอยู่ เพื่อนปักส้มอะ ดึงเสร็จถอยเลยนะดึงเสร็จถอยเลยนะไม่สู้ไม่สู้ โอ้ยเกือบแตกไปละ แล้วมันก็อัดเข้ามาในควันด้วยนะ พวกนี้นี่ การมาเพื่อนการมา ดึงอยู่โอ้ยต้นไม้ ต้นไม้ม้าเขียว ผมดาวเพื่อนจะตาย เพื่อนไม่ไหวแล้ว ไม่ทัน ไม่ทันหันมาดึงกูก่อน เออนั่นแหละ แล้วเก็บบูชิเพื่อนไป ล่วงแล้วยังพี่
ตัง
ขอคูณ8แล้วกันนะ โอ้ย ขอฮิวก่อน เลือดจะหมดตัวเอายอดเขายอดเขายอดเขา ยอดเขามียอดเขามี ฮิวอยู่ ยอดเขาอยู่นอกวงกำลังจะวิ่งลงมา เราจะวิ่งเข้าวงหรือจะดักมัน
เนี่ยพยายามจะดักอยู่เนี่ย เฮ้ยในบ้านเราในบ้านเรา
ขอขึ้นหน่อยขอขึ้นอ้อมมาหลังหน่อย โอ้ยอย่า เกือบไปแล้ว ถอนลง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  เอ้ยเพื่อน
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูเนี่ยลง
พี่โดน
<laughs> บอกแล้วในบ้านเรา
น็อก
ฮะ แล้ว
แล้วไง ตุยหมด ไม่มีใครมีวอลเลยเหรอ
ไม่มี
บ้านะ
ไปเลย
โอ้ยเหี้ย
อุ้ย อุ้ย ไหนอ่ะ
นั่นน่ะหิน น็อก
<laughs> ปั๊มยาก่อนไหม
เดี๋ยวขออดีแคมกันอย่างน้อยมีแต้มแล้ว พี่บอกเบอร์2 ออกไปดิ
ข้างบนมัน
อย่าดูอายเขา มันมาละ นั่นนะ เฮ้ยเดี๋ยวโอ้ยเฮีย
ไป <laughs>
ซ้ายโอ้โห ผมจะปาไฟใส่จะเผามัน